โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆชาววัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็ สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะทุกคนก็ใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็เข้ามาดูพร้อมกันนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้ทุกคนก็จะมีนะครับ1โค้ดนะทุกคนตรงนี้1โค้ดนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้อีก1โค้ดนะผมสำหรับใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้แล้วกันนะครับทุกคนก็ตามนั้นเลยนะครับทุกคน โอเคมา เดี๋ยวเรานะครับผมไปดูกันดีกว่าครับทุกคน <coughs> ก็ได้หรือเปล่านะทุกคนมันยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคนโอเค ก็ <coughs> นี่ครับทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับทุกคนน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคนก็มันมีอะไรบ้างนะผมให้เล่นนะครับก็จะมีเป็นวงล้อหมัดตึงนะครับมีหมัดไฟหมัดงูหมัดอัพเวลนะครับผมหมัดมังกรหมัดซาสึเกะนะครับ แล้วก็จะมีเป็นวงล้อแสงอุสานะครับทุกคนก็มีชุดโอจิมารุครับชุดอิทาจิครับผมชุดมินาโตะแล้วก็ชุดมาดาระครับผมชุดเทนโดเพนแล้วก็โอบิโตะนั่นเองนะครับน้องๆฮะก็ตึงๆเลยครับทุกคน โอเคมาเดี๋ยวมาดูนะครับผมตรงนี้จะเป็นร้านสุดแรงนะครับทุกคนก็จะมีห่วงข้าวมีดีหมวก F นะครับผมแล้วก็จะมีเกงนอนปักธงใหม่ปักธงเก่านะครับผมแล้วก็จะมี เซตนารูโตะด้วยนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเป็นร้านสุดคุ้มนะครับผมจะมีเสื้อบอลไฟเซตจราชนนะครับผมเซตอาสายนักแข่งนะทุกคนก็จะมีตามประมาณนี้ทุกคนมีงบนักเรียนด้วยนะครับทุกคน เฮ้ยทุกคนเจ๋งๆนะครับทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่จะมาจัดเป็นอะไรเดียทุกคนเดี๋ยวนี้พี่จะมาจัดเป็นหัวค้างคาวแล้วกันนะทุกคนขอจัดเป็นของแรนะครับทุกคนนี่ครับทุกคน ไปทุกคนจัดไปเลยครับทุกคน สำเร็จนะครับทุกคนมากดโอเคมันก็จะเด้งเข้ามาในหน้านี้นะทุกคนแค่น้องๆนะครับผมกดที่ สีดำๆตรงนี้นะทุกคนแค่นั้นก็ได้แล้วทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวพร้อมกันดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้น้องๆได้ดูกันดีกว่าทุกคนว่ามีอะไรบ้างไปดูพร้อมกันเลยทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในไอดีนี้เรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็นหัวค้างคาวนะครับผมก็จะมีหัวค้างคาวนะหน้ากากไฟนะสีขาวนะครับทุกคนแล้วก็จะมี เสื้อเป็นเสื้อบลูล็อกนะครับทุกคนนี่นะครับ เบอร์15นะครับผมกางเกงเป็นกางเกงนักเก็ตครับผมรองเท้าเป็นเทควันโดครับผม โคตรเท่ครับมีปืนอาร์เว7 2กระบอกครับผมเป็น M8 อาร์เว7นะครับ1กระบอกนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นครับผม MP5 อัพเลเวล7นะครับผมอีก1กระบอกนะครับทุกคนโคตรตึงทุกคน นี่ฮะแล้วก็มีท่าทางอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับทุกคน ก็สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคน ก็จะเห็นคอมเมนต์นะครับทุกคน ตามนั้นนะทุกคน โอเคครับผมก็เดี๋ยว ประมาณนี้นะทุกคนรีวิวให้น้องได้ดูกันประมาณนี้นะมีท่าคู่ด้วยนะครับทุกคน น้องๆคิดว่ามันตึงไหมครับทุกคนถ้าตึงก็กดคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยวประมาณนี้ทุกคนพี่รีวิวให้ดูประมาณนี้ก็เดี๋ยวพี่ขอตัวไปแอคก่อนละกันนะทุกคนเจอกันครับ